แม้นายพิชิตชื่นบานชิงลาออกไปแล้ว แต่วันนี้ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องของ 40 สว ว่าจะรับคำร้องและจะมีคำสั่งให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวด้วยหรือไม่ เนื่องจากนายเศรษฐาเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งว่าด้วยการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ และด้านหนึ่งการเสนอตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่สำเร็จแล้วหากคุณสมบัติของนายพิชิตขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์สุจริตและเรื่องจริยธรรม นายกในฐานะผู้แต่งตั้งก็จะยังคงต้องรับผิดชอบตามรัฐธรรมนูญอยู่ หรืออาจจะหมดข้อกล่าวหาไปด้วย เพราะนายพิชิตลาออกไปแล้ว จึงไม่มีประเด็นที่จะมากล่าวโทษก็เป็นได้ ขณะที่สวในคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาอย่างน้อย2คนได้แก่สวจเดชอินสว่างและสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมยื่นหนังสือลาออกด้วยเหตุผลเดียวกันคือไม่สะดวกใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าน้อยใจในการทำงานหลังถูกเพื่อนสวบางคนตำหนิผ่านสื่อกรณี 40 สวเข้าชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินและตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานว่าไม่สมควรทำเพราะสวหมดวาระไปแล้วไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเหมือนกับเป็นการสร้างปัญหาให้ประเทศต้องการล้มรัฐบาลจินตนาการไปไกลทั้งที่ความเป็นจริงตั้งใจดีในการทำงานเพื่อประเทศ การให้ความเห็นเช่นนี้ต่อสาธารณะเหมือนต้องการให้ความน่าเชื่อถือของตนลดลงไม่ให้เกียรติไม่เคารพกันทั้งที่ต่างคนต่างทำหน้าที่เมื่อพิจารณาดูเวลาทำงานที่เหลือช่วงปลายสมัยจึงขอลาออกจากกมธ.พัฒนาการเมืองส่วนตำแหน่งกมธ.อื่นๆยังคงทำงานต่อไป